ขนาดเซิร์ฟวียัง ping ตั้ง 300 แล้วเซิร์ฟธรรมดามันจะไปเหลืออะไรโอ้แม่เจ้า Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงสปอยไม่พักนั่นเองนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นการสปอยเล็กๆน้อยๆสั้นๆได้ใจความนั่นเองนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วเนี่ยนะครับผมว่าพี่จะสปอยอะไรสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับผมก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะอันดับแรกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผมนะเป็นคอนเซปต์ของช่องของเรานั่นเองนะครับผมนะช่องอื่นอาจจะไม่มีนะครับแต่ช่องพี่ต้องสุ่มผลก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่ชอบการสุ่มผลหรือเสี่ยงดวงเนี่ยนะครับผมก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันก่อนนะครับผมนะเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะก่อนสุ่มผลนะครับผมนะมีเทคนิคบางอย่างนะครับผมเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้นะครับโดยการแบบว่าเดินรอบคาเฟ่นะครับผมนะฮะแบบนี้เลยนะครับทั้งหมด3รอบด้วยกันนะครับผมนะใครทำแล้วสุ่มได้ผลมังกรแน่นอนนะครับผมนะลองไปทำตามกันดูได้นะครับผมมาดูกันซิว่าจะจริงหรือเปล่านะครับผมนะถ้าไม่จริงเนี่ยนะครับผมจะไปเผาบ้านแม่งเลยนะครับผมนะฮะแหมแนะนำมายังดีนะครับโอเคฮะรอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมน่าจะรอบที่3แล้วนะครับผมนะใช่ไหมน่าจะใช่แล้วล่ะนะครับผมนะไม่ใช่ยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับแถมให้ละกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่ได้นับนะครับผมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมแถมให้นะครับผมนะต่อมานะครับผมให้เราขึ้นไปอยู่บนหัวของคนสุ่มแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็บอกว่าขอผลดีๆหน่อยนะครับนะฮะโอ้โหพูดเพราะด้วยนะครับผมคงได้ผลดีๆแน่นอนเลยนะครับผมนะโอเคฮะไม่รอช้านะครับผมเรากดสุ่มไปเลยนะครับผมดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะโอมจงได้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะอ้าวนึกว่าผลอะไรโอ้ตกใจหมดเลยนะครับผมนึกว่าผลอะไรที่ไหนได้ผลควายนะครับผมนะผลไฟผลไฟนะครับผมนั้นสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับประมาณตรงนี้นะครับผมนะบาโทโรบิโอนะครับตรงนี้เลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปรับฟังสปอยกันต่อเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตของ RIP Inda นะครับผมนะโพสต์ไปแล้วเมื่อ35 นาทีที่แล้วนะครับผมมาดูซิว่าเขาโพสต์อะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผมนั่นก็คือผลน้ำแข็งนะครับผมนะนี่ก็คือเป็นภาพของโมเดลน้ำแข็งหรือว่าผลปีศาจน้ำแข็งในอนาคตนะครับผมที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นอัปเดตต่อไปหรืออาจจะเป็นอัปเดตที่จะมาถึงนี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาเข้ามาในอัปเดตต่อไปหรือว่าจะเอาเข้ามาในอัปเดตไหนนะครับผมนะนี่พี่ไม่รู้เลยนะครับผมสำหรับใครที่รู้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าโมเดลนะครับผมนะเขาเปลี่ยนไป เยอะเหมือนกันนะครับผมจะลบเหลี่ยมลบอะไรให้มันดูกลมขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับผมจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเป็นเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมล่ะนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับผลน้ำแข็ง2ผลนี้นะครับผมชอบแบบใหม่หรือแบบเก่ามากกว่ากันนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับผมคลิปวิดีโอมันจะสั้นไปเดี๋ยวพาไปดูคอมเมนต์กันสักนิดนึงละกันนะครับผมมาดูซิว่าเขาจะพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้นะครับผมเขาบอกว่าคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนออกแบบหรือว่าผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับผมในการอัปเดตครั้งต่อไปหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้พี่ไม่ทราบนะครับว่าเขาจะเอาเข้ามาในตอนไหนนะครับผมน่าจะเป็นอัปเดตต่อไปก็ได้นะครับหรืออัปเดตต่อไปนู่นนู่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะอันนี้พี่ไม่กล้าฟันธงนะครับผมนะก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนะครับแล้วเขาก็บอกต่อว่าฉันชอบความคิดนี้นะครับผมพี่ก็ชอบนะจริงๆนะที่มันแบบ remodel ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าฉันชอบการออกแบบผลไม้ใหม่มันวิเศษมากๆเลยนะครับผมนะพี่ก็คิดเห็นอย่างนั้นเช่นกันนะครับผมนะเพราะว่าหลังจากที่มันผ่านมาหลายปีนะครับผมอะไรๆก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงผลไม้ปีศาจด้วยนะครับผมรวมถึง skill นู่นนี่นั่นก็ถูกการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับผมนะสรุปก็คือพี่ก็ชอบด้วยนะครับผมนะกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับผมนะคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมพี่ไม่รู้ว่าเขา fake news หรือเปล่านะครับผมเขาไปรู้มายังไงอันนี้พี่ไม่ทราบนะครับผมเขาบอกว่าการอัปเดตจะออกมาในวันที่ 12 หรือวันที่ 15 ของเดือนนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมเขาแค่ fake news หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ทราบเลยนะครับสำหรับใครที่รู้นะครับว่าเขาจะอัปเดตเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาไหนนะครับผมนะก็สามารถแจ้งข่าวสารให้พี่ได้นะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับผมนะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวต่อไปนะครับผมเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ชอบนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ